ฮัลโหล ฮัลโหลพ่อแม่พี่น้อง อืม สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีนะฮะทุกคนทุกท่าน ณ เวลานี้ก็ แปดโมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ มึงสิไปกับไผ หึ
เขาไปป่าไปคนเดียว
ยังหุ่มๆโอ้ยเล็บก็ยาวแล้วยังบ่ได้ตัดอยู่ ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง เล็บยาวแล้วยังบ่ได้ตัด
กูไม่เคยเห็นเล็บมึงสั้น
ไม่ ตัดออกครึ่งหนึ่ง สิตัดออกครึ่งหนึ่ง ตัดให้ฉันที เร็ว
เอาไปกินข้าว
ตัดเลยให้ฉันก่อน
ลงไปกินข้าวฉันตัดยังวันนี้
ก็ตัดวันนี้แหละ เร็วๆ เอาคิงมันคือเย็นแท้
กูอาบน้ำมา
บะ คือหุ่มมาอีกแล้ววะ นะ เย็น สรุปมึงยังเป็นไข้ไหมนี่ บะ
กูตากแดดก็รู้สึกแล้ว มันยังไม่หายมันยังมีเสื้อไข้อยู่ ก็เห็นตากแดดแล้วก็ ปวดหัว รู้สึกเป็นไข้
ปะหนาบืนไปเกี่ยวข้าว
ไม่เกี่ยวทำไม
แล้วไม่ได้ข้าวสุกนะ
เกี่ยวแล้วแล้ว หือวันนี้ก็แล้วเปิด
ข้าวสุกบ่หลายซะเนาะ ข้าวห้าวก็สุกแถวเดียวนี่เด้ โอ๊ยก็ก็ พี่น้องเอ้ยเมื่อยแต่กินยาน่ะ จะไม่กินมันละ
เลิกกินยาแล้ว
ไปเอามาพี่ กินยาสิเบิดเป็นกอบแล้วนะยานะ โปวดโพ คาร่ำอยู่ได้แนวกินก็ได้คาร่ำอยู่ มันก็ไม่หาย น้ำร้อนมีบ่
มี
หาอย่างมาน่ะ อีอ้าย สุไปมาเลย แล้วเลย เมื่อคืนไอทุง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  ให้อิสาครไปเอาน้ำอุ่นมาให้กินก็เลย ก็เลยไข้แน่ เมื่อเราไปเที่ยวงานน่ะเด้ ที่จริงแล้วเราไข้แล้วบัดนี้เราส่วง ส่วงไข้เลยเราเลยไป ไปก็บ่ได้มีปฏิกิริยาอิหยังดอก ก็ปกติก็ ก็ซึมๆอยู่ก็บ่ได้ถึงขนาดว่า คือตอนนี้ ยาวเด้รอบนี้นะ ถ้าเป็นไข้ก็ยาวปกติเราไข้น่ะบ่เคยบ่เคยเกินสองมื้อก็หาย ไวรัสตัวนี้คือสิแม่นแรงเติบเนาะ มีโอบันไหมวะ สำรับมาแล้วจ้ะ
กับข้าวก็มีแต่แนวพิษไอพี่น้อง อ่าหมกปลาซิว
ป่นกระปูได้นี่เนาะนี่
อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น ป่นกระปู อันนี้คั่วกุ้ง อันนี้คืออะไรไม่ใช่หนูเหรอ
บ่กิน เออแกงหนู ขอบคุณ อือคือลายแท้ กินข้าวเช้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิ มื้อนี้สิลากสังขารไปอั่น พากระเทยไปไลฟ์สดพี่น้องจ๋า เนาะ พอได้มาลงมาลัยอืม เดี๋ยวไปงานแข่งเรือชานุมานนี่
วันที่
จังหวัดอำนาจเจริญเพราะว่าอยากพากันไปที่นี่บ่มีเงินไป
วันที่เท่าไหร่
มื้อนี้วันที่เท่าใด
ไม่รู้
สิบสี่สิบห้าสิบหก
เขาเปิดแล้วบอก
เปิดให้ไปซื่อๆบ่ได้เปิดด่าน
มาพี่น้องจ๋า
มาเด้อพี่น้อง
เหนื่อยกับการ
อ้ายของมึง
เป็นหวัดเป็นไอ
อืม
ไอหลายจนเมื่อย
อืม ตอนนั้นลากสังขารไปเกี่ยวเขา
แบบว่านอนอยู่ห้องมันก็บ่เซา แบบว่านอนหลายนอนเบิดมื้อปวดเบิดกระตนกระโต ก็เลยเอาเสื้อโลกไปตากแดด
หวังจะฆ่ามัน
แต่กูจะตายเอง
อืม
แบบว่ามันแบบ ถึงว่าเราสิ เซาไข้ก็จริงแต่ว่ามันยัง มันมีเสือกไข้อยู่แล้ว กินตากแดดมันก็ปวดหัวอีก รู้สึกจะเป็นไข้
อยากจะกินมะขามป้อม <coughs> เดี๋ยวให้กินอยู่เขาเนี่ย มันหลายโพด
มาตักแล้วแล้วตัก ข้าวก็บ่ค่อยกินพี่น้อง
อืม
ตั้งแต่ไข้มาเนี่ยบ่ได้แทบจะบ่ได้กินข้าวกินน้ำเลย
บ่แซ่บ
มันบ่อยาก
ไปไหนมานะ ได้อะไรมา
เลี้ยงคาม ไปเอาที่ไหน
นู่นดูไปตามเชียงหน้าจัง
ของต้นอันนั้น เมื่อวานยังบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ มากินตอนแลง
โอ้ยมื้อวานนี่นะถ้าแม่นร่างกายปกติน่ะเด้อ เมื่อวานนี้ตอนเช้าไปส่งลูก อืมก็กินข้าวอยู่เรือนลูก กับปิ้งเป็ด กินข้าวเช้าแล้วก็ได้มารอเขา จนบ่ายสามบ่ายสี่จนได้มากินข้าวอยู่เรือนว่าสิไปหากินแถวร้านหากบ่มี เขาบ่ได้ขาย โอ๊ย จะรอดไหม ต้องรอดสิเนาะทุกคน
ไข้หวัดใหญ่
คือได้แกงหนูวะ
อันนี้ป่นญี่ปุ่นไว้ไม่กิน กับข้าวหมกปลาซิว
ก้อยปลาซิว
ก้อยบ่เนี่ย
อืม
เฮ้ย ในนั้นมีอย่างกินซะในกระโตกอะ
ก้อยกุ้งกับก้อยปลาซิว
อิหยังก็บ่อยาก เมื่อวานนี่เขาต้มเป็ดลาบเป็ดก็บ่ได้กินนำเขาจักคำ ได้แต่เบิ่ง
บ่อยากก็ต้องกินเหมือนมันจะมีแฮง
แต่ยาเลิกกินแล้ว กินอยู่ เช้าเที่ยงแลงเช้าเที่ยงแลงกินหลายจนแบบเหม็นขิวยา กินก็บ่เห็นว่ารู้สึกมันหาย สารพัดยาสามสี่ชนิด กินจนเบิด กินหลายจน ตับไตจะพังหมดแล้ว กินยาหลายก็บ่ได้ดี เดี๋ยวมื้อนี้ตอนแรกก็สิหื้อข้าว
เปลี่ยนยากินเนาะ
หื้อข้าวปั่นข้าวพร้อมมาจาก
<coughs> ขายไปแล้วข่าวเก่านะ
ขายเบิดก็บ่เบิดยังเป็นสิบสอง เอาไว้กินวัน
สิจ่งไว้เฮียโอ้ยจะบ่สั่ง
เจ้าของก็คราวนี้ละ ซุมื้อนี้ก็คลำบ่ได้กินหยังแนวพิษไอ น้ำเย็น ของบอกของหวานยังบ่ได้กิน แต่ว่าขนาดบ่ได้กินยังส่ำนี้ ถ้าไปกินปึ๊บนี่หนักกว่าเก่า เมื่อวานนี่ไปกินน้ำเย็นคอจนแหบ มันบ่เซาจักเทื่อก็เลยลองกิน
เป๊ปซี่น้ำแข็งบ่จัก มันเฮ็ดเส้นกูมื้อน่ะ คอแห้งบ่อยากกินน้ำ
เป็นหวัด แต่ว่าคนไข้ก็หลายสุ มื้อนี้น่ะ หนาวเด้มื้อนี้ ลมแรงพร้อมหัวลมอุ่นอุ่นอุ่น
อืม อืมกินแกงหนูนี่
ที่บ้านบ่มีหนาวแล้วเด้อ หนาวช่วงอ่ามื้อเข้าพรรษาเลย
หนาวแหละไปบุญยังหนาวเลย <coughs> นี่กินป่นปูเดี๋ยวยันไอ
ปูไม่ได้ไอ
กินน้ำร้อนเดี๋ยวนี้
พากันเสียบน้ำร้อนอยู่เบิดคืน เบิดบ้านกินน้ำร้อน กินน้ำอุ่น ทอดไข่จะไอไหมเนี่ย กินลาบกินก้อยก็ไอเด้ พิษข้าวคั่วอีก มึงจะเอารถลงไป
ครับ
ลมแห้งเอาสิเอา เวลาขี่รถน่ะขี้ฝุ่นน่ะกุ้ม กุ้ม บ่มีรถวิ่งก็ขี้ฝุ่น ทางมันผัดแห้ง ฝุ่นกู
โอ้ยแต่ว่าเย็นแล้วยังร้อนอยู่ โอ้ย